สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูแนนอยู่ที่ช่องไร่กาญจนาแอนด์ฟาร์มฮักนะคะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องลงมาเบิ่งแปลงหญ้า หลังจากน้ำท่วมค่ะพี่น้อง โอ้ย เขียวขจีดีคัก หว่านแต่สิบ่ยังไว้ให้งัวกินเนาะค่ะ พี่น้องสังเกตเบิ่งด้านหลังนะคะ น้ำยังเต็มท่งนาขาวจากผากอยู่พี่น้อง โอ้ย คุณครูแนนละตกใจหว่านแต่สิหญ้าบ่ยังให้งัวเนาะค่ะ สำหรับหญ้าที่ตอบโจทย์ดีที่สุดของทางคอกเฮาเนาะค่ะ ทนแล้งทนฝนทนน้ำท่วม น้ำท่วมปานใดก็บ่ตายนะคะ หม่องที่ตัดอยู่นี่นะคะ ก็คือหญ้าไนนั่นเองค่ะพี่น้อง ก็คือตอบโจทย์ทางพื้นที่ของเฮาดีที่สุดเลย หลังจากที่ปลูกหลายๆ ชนิดมาแล้ว หญ้าไนนี่คือทนคงกระพันอีหลีพี่น้อง แล้ง น้ำท่วมบ่ตายค่ะ นี่เลยหลังจากน้ำลด เฮาก็สิตัดแบบนี้ค่ะพี่น้อง ตัดแต่งตอ สังเกตได้จากตอหญ้าเลยค่ะ มันสิเป็นสีดำๆ อันนี้ก็เกิดจากน้ำลดลงไปเนาะค่ะ น้ำท่วม โอ้ย ท่วมอันสูงอีหลีเด้พี่น้อง ท่วมเพียงแอวพี้ หว่านแต่ตอหญ้าสิบ่ยัง หลังจากน้ำลดแล้วเนาะค่ะ เฮาก็สิแต่งตอ แต่งตอแบบตัดจ้ำดินเลยเนาะค่ะพี่น้อง นี่สังเกตเบิ่ง คลองเขามาเอาหญ้าก็ยังเป็นขี้ตมอยู่นะคะ แนะนำเลยนะคะ ผู้ใดมีพื้นที่อยู่ใกล้แม่น้ำ หรือใกล้อันห้วย ใกล้คลองที่น้ำมันท่วมจั่งซี้ คุณครูแนนแนะนำหญ้าตัวนี้เลยนะคะ คือดีตอบโจทย์แฮงนะคะ ก็คือหญ้าไน ปลูกง่ายค่ะพี่น้อง เหยียบใส่ตมนี่ ปั่นดีๆ เหยียบใส่ตม เกิดดีปานหยังค่ะพี่น้อง กินได้ดีพร้อม กินได้หลายประเภทพร้อมเนาะค่ะ บ่ว่าสิเป็นสัตว์เลี้ยงประเภทใด บ่ว่าสิเป็นวัว เป็นควาย เป็นแพะ เป็นม้า ได้ทุกชนิดนะคะพี่น้อง แล้วก็โปรตีนนี่ก็สูงพร้อม ตอบโจทย์ดี บางคนก็สิบอกว่า คุณครูแนนคือบ่ปลูกหญ้าหลายๆ ชนิดแหน่นะคะ คุณครูแนนอยากจะบอกว่าพื้นที่หม่องนี้ คุณครูแนนลองปลูกหลายหญ้าแล้ว แต่ว่ามันเฮ็ดบ่ได้ มันบ่ได้ประสิทธิภาพ มันบ่ได้ผลดี หญ้าหวานก็ปลูก หญ้าเนเปียก็ปลูก ปลูกเกือบเบิดซุหญ้าแล้ว แต่ว่ามันเกิดบ่ดี มันบ่ทันงัวกิน บัดนี้ก็ได้เลือกปลูกหญ้าไนลองเบิ่งสักงานหนึ่ง บ่พองานดอกพี่น้อง เอ้า มันคือดีแท้ น้ำท่วมก็บ่ตายพี่น้อง ก็ขยายออกซะแล้วบัดนี้ โอ้ย ตอบโจทย์ดีคัก ตัดให้กินเบิดปีก็ได้ เพราะว่าเฮาเวียนกันตัด พอตัดจ้ำตอแล้ว เฮาก็สิสูบน้ำใส่ เอาปุ๋ยใส่ บำรุง กินได้ตลอดปี แม้กระทั่งน้ำท่วมในรอบปี น้ำบกลงไปแล้ว ลดลงไปแล้ว ก็ยังตัดต่อได้คือเก่านะคะพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ไปปลูกนี่บ่ ว่ามันสิปลูกยากบ่ คันส่ำผ้าเขียวที่กวาดกองไว้อยู่นี่บ่พี่น้อง ปลูกได้เป็นไร่สองไร่พู้นเด้ค่ะ ปลูกก็บ่ยาก ปั่นดีๆ ปั่นคือเฮาจั่งสิหว่านข้าวนี่ล่ะค่ะพี่น้อง หลังจากเฮาปั่นได้ดีๆ แล้ว เฮาก็ย้ายต้นหญ้านี่ล่ะ ตอหญ้าเฮานี่กวาดใหม่ๆ นี่ ไปหว่านลงไป หว่านลงแล้วแล้ว เอาท่อ PVC มากดลงใส่ขี้ตม ไว้จักอาทิตย์สองอาทิตย์ แตกตอขึ้นค่ะพี่น้อง เบิ่ง ผู้นั้นผู้นี้ก็สิว่ามันน้ำท่วมอีหลีบ่ เบิ่งสังเกตจากคลองรถไถโลดพี่น้อง ยังเป็นตมอยู่ ด้านหลังก็ยังบ่ทันรดนะครับ ด้านหลังหม่องที่น้ำท่วมน่ะ จะเป็นแปลงปล่อยงัวของคุณครูแนนเองนะคะ ตอนนี้น้ำยังบ่ทันลง เฮาก็เลยได้ตัดให้งัวกินนี่ ยามเช้า บ่ายเฮาก็สิมีแปลงปล่อยอีกแปลงหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศบ้านๆ ของคุณครูแนนเองนะคะ ยามมื้อแลงก็สิตัดหญ้าให้งัว เฮาก็สิมีเครื่องทุ่นแรงในการยกหญ้าไปให้งัว ก็คือแนวยกมันนั่นล่ะพี่น้อง เฮ็ดมาแล้วใช้ให้มันเกิดประโยชน์ ใช้ให้มันได้หลายวิธี เฮาก็ลดแรงในการยก สมัยก่อนสิยกใส่บ่าไปเนาะ ซุมื้อนี้ก็มีแนวทุ่นแรงล่ะพี่น้อง ใส่รถไถนี่แล้วยกไปให้ลูกๆ ยามมื้อเช้า นี่ก็สิเป็นวิถีชีวิตของคอกงัวบ้านๆ ไร่กาญจนาแอนด์ฟาร์มฮัก ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณครูแนนนำแน่เด้อจ้า